ตอนนี้กำลังเดินเข้ามา ในส่วน เส้นทาง เดินศึกษาธรรมชาติ ต้นน้ำปราณ ที่ แก่งกระจานเพชรบุรี เขาบอกว่าอย่าเดินออกนอกเส้นทาง แต่ว่า เส้นทางมันคือตรงไหนยังไม่รู้เลย แถมมาคนเดียวด้วย สัญญาณเน็ตไม่มี ลองเดินดูไปเรื่อยๆก่อน เขาไม่ให้ออกนอกเส้นทาง แต่ก็ <laughs> โอ้ย ป่าไผ่ เขาไม่ให้ออกนอกเส้นทางก็จริง แต่ว่า เส้นทางมันดู <laughs> ไม่เป็นเส้นทาง มันไม่มีทางบอก เลยไม่รู้ว่าควรจะไปทางไหน โห อันนี้คือในเส้นทาง นอกเส้นทางก็ไม่รู้ เดินแล้วจะไปถึงไหนยังไม่รู้ แม่กับน้องก็ไม่ยอมตามมาด้วย เพราะว่ากลัวกัน ให้เอามาคนเดียว ได้ยินเสียงน้ำตก คือ เราคงจะไม่หลงทางกันใช่ไหม เพราะว่า ไม่มีสัญญาณมือถือ เน็ตค่ายอื่นตายหมด นี่ เริ่มเห็นลำธารแล้ว เดินไปเรื่อยๆ ลองดูว่าจะมีอะไร วันนี้ คือวันนี้ มาที่แคมป์บ้านกลางจังหวัดเพชรบุรี ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ 100 บาท เพื่อที่จะมาดูผีเสื้อ เพราะว่าช่วงเดือน คือจำไม่ได้แล้วว่าถึงเดือนไหน แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นเดือนเมษา ถามเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่า ช่วงเดือนเมษาเป็นช่วงที่มี ผีเสื้อ แต่ผีเสื้อจะมาวันที่แดดจัด วันนี้ฟ้าปิดมา2วันแล้ว เพราะว่ามรสุมเข้า ก็เลยไม่เจอผีเสื้อ มาเดินเส้นทางเดินธรรมชาติแทนแล้วดูป้าย ระวังสัตว์มีพิษ ระวังช้างป่า ระวังสัตว์ป่า ระวังงู ระวังลื่น ไม่รู้จะเดินไปได้ถึงไหน <laughs> ลองดู เพราะว่ารองเท้าใส่ แตะมานะครับ <laughs> คือมาดูผีเสื้อสวยๆ ไม่ได้ตั้งใจมา adventure ขนาดนี้ นี่ คือเขาคงให้เดินไป ที่ต้นลำธารแน่เลย ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็เดิน นะ ความจริงก็ต้อง ขอโทษด้วยที่กล้องจะสั่นบ้างอะไรบ้าง เพราะเราก็ไม่ใช่ มืออาชีพ แต่ว่าแค่ ถ่ายวิดีโอไว้ เพื่อเป็นที่ระทึก ว่า ครั้งหนึ่ง เราเดินป่าอยู่คนเดียว ไม่มีคนนะ คือดูสิ ข้างหลังก็ไม่มีคนตามอ่ะ เดินคนเดียวจริงๆอ่ะ แล้วแม่กับน้องอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ คือตอนนี้ติดต่อกันไม่ได้แน่นอน เพราะว่า ไม่มีสัญญาณมือถือ ไม่มีสัญญาณเน็ตอะไรเลย ตอนแรกจะไลฟ์สด ด้วยซ้ำ เพราะว่า กลัวเมมมือถือเต็ม แต่ว่า <laughs> มันไม่มีสัญญาณเน็ต เลยต้องมากันเดี่ยวๆ โอ้โห นี่ ต้นไม้ใหญ่มาก ไปต่อ เราต้องรีบเดิน ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแม่กับน้องด่าแน่เลย กลับออกไปช้า ในวันที่ อากาศปิดฝนตกไม่มีแดดผีเสื้อจะไม่มา แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าวันที่มีแดด ผีเสื้อจะออกมาเยอะมาก ดังนั้น ก็เลยคุยกับแม่กับน้องว่า โอเค เราจะมาใหม่ในวันที่แดดออกเยอะๆ เพราะว่าเราอยากจะมาเห็นผีเสื้อ คือเราแต่งตัวมาเพื่อที่จะแบบ มาถ่ายรูปกับผีเสื้อมาดูผีเสื้อแบบมาเที่ยวน่ารักน่ารักไม่ได้มา adventure คนมาที่นี่เขามาแบบส่องสัตว์ มาส่องนกกันอะไรอย่างนี้ มาเดินป่า แต่ดูนี่นะคะ การแต่งตัวของเขา มันไม่ได้เหมาะกับการที่จะมาเดินป่าหรืออะไรเลยนะคะ คือตั้งใจจะมาแบบสวยๆ ถ่ายรูปกับผีเสื้อสวยๆอย่างเดียวเลย เฮ้ยยิ่งเดินเข้ามายิ่งเงียบมาก มีต้นไม้ขวางด้วยทุกคนเราถอยดีไหม มีต้นไม้ล้มขวางทางอยู่นะคะ คือไม่มีคนเลยอ่ะ เฮ้ย แม้แต่เสียงใบไม้ยังทำให้ระแวง ไหนดูสิ สถานีสื่อความหมายถัดไป คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ลี้ลับมากเลย มาคนเดียวด้วย คือน้องอ่ะชอบบอกว่าตัวเองเป็นสายลุย เอาเข้าจริงก็ไม่ยอมเดินเข้ามา สายลุยตัวจริงคือ คนที่ อ่อนแอปวกเปียกที่สุดในทริป เรานี่เอง เดินต่อ ไม่รู้เหมือนกัน ว่าให้เดินไปถึงไหน ยังไม่อ่านป้าย หู อ๋อ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ เสียงอะไรอ่ะ ต้นใหญ่มาก ใหญ่ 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 ใหญ่มาก คือเป็นเพราะว่าวันนี้อากาศไม่ร้อนด้วยก็เลย เดินไม่เหนื่อย แต่น่ากลัวเพราะว่าไม่มีคนเลย <laughs> เราไม่รู้ไปทางไหน โปรดอย่าเดินออกนอกเส้นทาง เส้นทางไหนอ่ะ ไม่รู้จะไปทางไหนต่อแล้ววะทุกคน ไปทางนี้หรือเปล่า โอ้โห ปีนเหรอ ปีนไม่ไหวแน่เลย รองเท้าแบบไม่อำนวยอย่างแรง โอ้ย งั้นเราคงต้องกลับกันแล้วค่ะทุกคน คือมาได้แค่นี้ กลัวแม่กับน้องด่าด้วย ไป กลับกัน ใช่พาเดินดูเส้นทางกลับ คือป้ายบอกทางมันไม่ค่อยชัดเจนหรือเปล่า <laughs> ลงไปดูลำธารกันหน่อยเนาะ ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ไหน ลำธาร บอกเลยว่าควรมามากเลย ที่ ความจริงแล้วเท่าที่อ่านข้อมูลมาคือเขาบอกว่าบ้านกลางเนี่ยมันเป็น ต้นทางในการที่จะ ไปพะเนินทุ่ง นี่ แล้วเป็นคนที่เห็นน้ำไม่ได้อะต้องลงแบบไปเดินอะ คือน้ำมันไม่ได้ใส มันก็ใสแหละเนอะ ใสในแบบของมัน น้ำใสไหลเย็นมากตอนนี้ดูต้น พระเจ้าห้าพระองค์เมื่อกี้ คือเคยได้ยินแต่ชื่อนะ โอ้ยเพิ่งมาเห็นของจริงวันนี้โอ้ยใบไม้ร่วงมาโดน ตกใจเลย เดินเลาะลำธาร <laughs> มีฟองขยะ อันนี้คือเท้าเปล่าแล้วนะทุกคน คือเดินเท้าเปล่าเลย หินมันเป็นหินกรวด เจ็บ แล้วตื้น แล้วมือถือกล้องด้วย แค่นี้ละกัน แซมเปิล กรี๊ด ใบไม้ลอยมาติดเท้าก็กลัวแล้ว คือตอนนี้มันหวาดระแวงไปหมด <laughs> อยู่ในป่า อ่ะ พาเดินกลับกันทุกคน เขาไม่ให้เดินออกนอกเส้นทาง เราออกมานิดนึง ออกมานอกเส้นทางนิดเดียว เส้นทางอยู่ตรงไหน มาลุ้นกัน ให้ออกไปสำเร็จ ทางมันลี้ลับมาก ก็เมื่อกี้เห็นคนอยู่2คนนะคะ เขาไม่ได้เดินมาทางนี้อ่ะ เราก็เลยไม่แน่ใจว่า เฮ้ย เราเดินถูกหรือเปล่า เพราะว่า ตอนแรกเจอ2คน เขามาเดิน แต่ว่าเขาแยกเดินขึ้นไปข้างบน ส่วนเรา เลือกที่จะเดินมาทางนี้ มันเป็นทางสองแพร่ง ทางสองแยก เราไม่รู้ว่าระหว่างเรากับเขาใครถูก <laughs> ดูแล้วเราอาจจะมาผิดก็ได้นะ เอ้ย เห็ด อ้าย มือเดียวนะครับ เราก็ไม่รู้ คือกล้องมือถือบอกว่ามีระบบกันสั่น แต่ว่า มาเดิน advance แบบนี้ยังไงก็ สั่นอยู่แล้ว นะ ทุกคนดูแล้วอาจจะแบบเวียนหัวให้อภัยเขาด้วย ได้ยินเสียงลมไหม คือนี่บอกเลยว่าเป็นวันมรสุมเข้าจริงๆนะ แล้วก็ไม่มีแดด มันคือ ไม่มีแดด ไม่มีผีเสื้อ แต่มันเหมาะกับการมาเดินมาก เพราะว่า มันไม่ร้อนแล้วมันไม่เหนื่อย แล้วนะ ไม่เห็นผีเสื้อเลย เจ้าหน้าที่บอกผีเสื้อจะอยู่บนยอดไม้แล้วตอนนี้เพราะว่า ไม่มีแดด อุ๊ยแต่เราก็เจอตัวหนึ่งเนาะ ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะใช่ผีเสื้อปะมันผีเสื้อตัวเล็กจัง อ่ะเรา ไม่รบกวนเขา ไปต่อ ให้ทุกคน คือใครก็ได้ แถวนี้เงียบมาก ไม่มีคนเลยอ่ะเราใส่หน้ากากทำไมเนี่ยว่าไม่มีคน สัตว์สัตว์ กล้องโฟกัสเมื่อกี้ไม่ได้ดูกล้องมันไม่ได้โฟกัส จะถ่ายเก็บไว้ดูเองด้วยแหละว่า ครั้งหนึ่งฉัน มาเดินคนเดียว ครั้งหนึ่งฉันมาเดินเข้าป่าคนเดียว คนเดียวจริงๆไม่มีใครเลย แล้วทุกอย่างเงียบ ได้ยินเสียงนกเบาๆ แต่นอกนั้นคือความเงียบ เราก็ไม่ได้ออกเส้นทางนะทุกคน แต่แบบว่าเราก็เริ่มกลัวนิดๆแล้วอะ ตอนแรกเรามีความมั่นใจในการที่จะเดินมากเลย แต่พอขากลับมันรู้สึกแบบ ยังไงก็ ต้องปลอดภัยอยู่แล้ว นี่ไง กลับมาเจอป้ายเดิมแล้ว อันนี้แม่กับน้องบ่นแย่แล้ว เฮ้ยมาถูกแล้ว เมื่อกี้ป่ามันรกมากจนนึกว่า เฮ้ยเรามาถูกทางป่ะ มา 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 ตอนนี้ร่มมากเลย มืด ค่อนข้างมืด ครึ้มนิดหนึ่ง แสดงว่าต้นไม้หนามาก ไปเรารีบเดินกัน ถูกบด รากไม้ก็ต้องข้าม มีกิ่งไผ่ล้ม โขดหินตรงนี้สวยมาก ให้ทุกคนมันน่ากลัว คือคำว่าป่าเราก็ไม่ควรไว้ใจเนาะ เราควรทำแบบแฮนเซลกับเกเทลอะที่แบบโรยก้อนหินไว้อะ เราต้องมาถูกทางแล้วแน่ๆเลย เราเห็นคนแล้ว นี่ใกล้ทางออกแล้วแน่เลย เห็นคนแล้ว แสดงว่า มาถูกทางแล้ว ใกล้ทางออกแล้วแน่เลย โอ้ยก็ยังชั่วหน่อยยังมีคน นี่ไง เราก็เดินตามป้ายชี้นะ แล้วเมื่อกี้ก็มีคนเขาเลือกเดินไปทางนู้น แต่เราเลือกเดินไป ทางที่ลูกศรชี้ คือก็รู้ว่าเขาตั้งใจจะทำให้มันเป็นธรรมชาติอะ แต่ว่าทางเดินก็น่าจะทำให้แบบชัดเจนนิดนึง เพราะเมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่าพอไปตรงปลายทางสุดท้าย มันไม่มีป้ายบอกว่าไปทางไหนต่อ โอ้นี่ถ้าให้ปีนตรงนั้นก็คือไม่ไหวอะ ใครจะปีนก็ต้องเตรียมรองเท้ามันดีกว่านี้ ฮะ เขามีป้ายบอกแหละ มีป้ายบอกตลอดทาง จนไปถึงต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์อะ ที่ว่าป้ายบอกทางก็จะงงๆว่า ไปทางไหนต่อ เขาเขียนเลยว่าเป็นป่าดิบชื้น ป่าดิบชื้น คือเราเพิ่งไป อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนมา ไปหมู่บ้านรักไทยด้วย คือป่าสองข้างทางไม่เขียวแบบนี้นะ อันนี้แบบเขียวขจีมากเลย เสียดายนะวันนี้ไม่ได้ถ่ายผีเสื้อ ไม่มีผีเสื้อให้ถ่าย คือปกติเป็นคนใส่รองเท้าส้นตึกด้วยนะ แต่วันนี้ ใส่ไม่ได้ ดีแล้วที่ไม่ใส่มา เพราะรู้อยู่แล้วว่าต้องมาเดินแบบนี้ <laughs> เวลาเที่ยวป่าทุกคนต้องแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะนะคะ ผ้าใบไม่ได้นะ ต้องมีลำธารให้ลุยด้วยอะ แล้วคือเรามาถึงน้ำตกชั้นที่2 น้ำตกชั้นแรกคือ สบายๆ ชั้นที่2รถเก๋งพอได้ ชั้นที่3คือ แนะนำ 4 wheel โอเค แต่ถ้าใครจะขึ้นไปให้ถึงพะเนินทุ่ง 4 wheel อย่างเดียว รถเก๋งเขาห้ามมาดูป้าย ถึงโดยสวัสดิภาพครับ บ๊ายบาย